ยังอยู่ที่เรื่องการแถลงนโยบายฮะเมื่อวานนี้คุณผู้ชมคงจำได้ฮะเพราะว่าอาจารย์บวรศักดิ์อุวรรณโณนะฮะรองนายกรัฐมนตรีด้านกฎหมายท่านก็อธิบายครับว่าการเลือกตั้งเนี่ยที่จะมีขึ้นเนี่ยในช่วงปลายเดือนมีนาคมถึงต้นเดือนเมษายนนี้เนี่ยจะมีบัตรทั้งหมดสี่ใบสองใบแรกบัตรเป็นเลือกการเลือกตั้งบัตรใบแรกก็คือเลือกสสอ่าถูกไหมฮะสสเขตต่างๆบัตรใบที่สองเป็นการเลือกสสบัญชีรายชื่อหรือพูดง่ายๆว่าคุณผู้ชมชอบพรรคไหนคุณผู้ชมก็เลือกพรรคนั้นบัตรใบที่สามเป็นประชามติแก้ไขรัฐธรรมนูญถามง่ายๆเลยว่าคุณผู้ชมเนี่ยต้องการให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญหรือไม่แต่ว่าตัวคำถามเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีนึงแต่อันนี้เราใช้ง่ายๆก่อนนะฮะ
ค่ะ
และคำถามสุดท้ายฮะคำถามที่สี่ก็คือเป็นบัตรใบที่สี่เป็นการทำประชามติถามว่า เราควรจะยกเลิก เอ็ม โอ ยู ระหว่างไทยกัมพูชา สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม และ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ หรือไม่นะฮะคุณผู้ชมฮะทีนี้หลังจากที่อาจารย์บวรศักดิ์เมื่อวานนี้ก็พูดไปแล้วล่ะว่าการเลือกตั้งที่จะมีขึ้นเนี่ยจะมีบัตรทั้งหมดสี่ใบมันก็มีเสียงสะท้อนกลับมาเหมือนกันบอกว่าอ่ะอย่างที่ชาเข้าไปในคูหาถือบัตรตั้งสี่ใบและคุณผู้ชมฮะเอาง่ายๆเลยการเลือกตั้ง
ค่ะ
ทุกวันนี้บัญชีสสเขตกับสสบัญชีรายชื่อ พรรคไม่ตรงกันนะสมมติผมจะเลือกพรรคโมโนอย่างเงี้ยพรรคโมโนที่อำเภอปากเกร็ด
อืม ค่ะ
ในต่วยลงอยู่เบอร์สี่ฮะแต่ถ้าผู้ชมจะเลือกพรรคโมโนให้เป็นสสบัญชีรายชื่อ ต้องการเบอร์สิบห้าอย่างเงี้ย
คนละเบอร์กันอีก
และแต่ละจังหวัดบางทีอ่ะสสเขตกับบัญชีรายชื่อเนี่ยทั่วประเทศเหมือนกันแต่สสเขตเช่นพรรคนางสาวทิชาลงที่จังหวัดพิจิตรพรรคพรรคโมโนอยู่เบอร์เจ็ดอย่างเงี้ย
อา ค่ะ
มันไม่ตรงกันนะฮะเอาแค่สองใบนี้ก่อนนะแล้วยังไม่นับคำถาม
ค่ะ
เอ็ม โอ ยู อีกไอ้คำถามอะไรนะ เอ็ม โอ ยู คำถามแก้รัฐธรรมนูญคือคุณผู้ชมเข้าไปในคูหาที่ชาเข้าไปอ่ะคุณผู้ชมเข้าไปบัตรสี่ใบอ่ะเมื่อวานจัดรายการกับพี่เป็กกี้พี่เป็กกี้ยังบอกเลยฮะชาวบ้านทั่วไปมีโอกาสงงฮะ
ค่ะ จริงค่ะ
เอาพูดกันตามตรงนะฮะคุณผู้ชมฮะวันนี้นักข่าวเอาคำถามเรื่องบัตรเลือกตั้งถึงสี่ใบเนี่ยแหละฮะไปถามท่านนี้ฮะ คุณอนุทินชาญวีรกูลฮะนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ก็บอกถึงเรื่องของการที่โอ้โหพอจะเลือกตั้งครั้งนี้ทำประชามติสองเรื่องเลยเนี่ยนะฮะ คุณอนุทินก็บอกว่าเป็นครั้งแรกฮะที่จะมีบัตรเลือกตั้งถึงสี่ใบด้วยกัน และระบุว่าอันเนี้ยถูกต้องเลยต้องเร่งทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนให้ทราบเพราะจริงๆสี่เดือนจะยุบสภายุบสภาสิ้นเดือนมกราคมมันก็อีกไม่นานแล้วนะฮะคุณผู้ชมฮะซึ่งก่อนหน้านี้มีการทำประชามติมาหลายครั้งแล้วนะฮะคุณผู้ชมฮะอย่างที่ผ่านมาก็คือการทำประชามติรัฐธรรมนูญปีหกสิบอ่ะคุณผู้ชมคงจำกันได้เนี่ยนะฮะซึ่งกระทรวงมหาดไทยเองแล้วก็กกตก็ต้องเร่งทำความเข้าใจและทำความคุ้นเคยกับพี่น้องประชาชนให้ใช้สิทธิ์ให้ถูกต้องตามบัตรลงคะแนนแต่ละใบแต่ทีนี้นักข่าวก็ถามอาจารย์บวรศักดิ์บอกเมื่อวานเนี้ย เราเลือกตั้งเนี่ยมันจะมีบัตรเลือกตั้งตั้งสี่ใบอะ ปรากฏวันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีบอกแบบนี้ฮะเป็นการคาดการณ์ของอาจารย์บวรศักดิ์อุวรรณโณฮะเพราะการเลือกตั้งมันมีค่าใช้จ่ายนะฮะครั้งหนึ่งก็เท่าไหร่ห้าถึงหกพันล้านบาทถูกไหมครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นก็เพื่อเป็นการประหยัดงบประมาณฮะเป็นการประหยัดงบประมาณก็เลยเป็นการจัดรวมกันแต่คำพูดของคุณอนุทินก็มีนัยยะฮะหมายความว่า มันอาจจะไม่ใช่มีบัตรเลือกตั้งถึงสี่ใบก็ได้อาจจะใช้วิธีรวบไหมหรืออย่างไรดีเอาลองไปฟังเสียงคุณอนุทินชาญวีรกูลก่อนฮะ
ต้องเร่งทำความเข้าใจให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบแต่ว่า เราเราไม่ใช่ไม่เคยทำนะครับก่อนหน้านี้ก็มีการทำประชามติหลายครั้งมาอยู่แล้วเราต้องรอผลการการศึกษาของของเขาออกมาก่อน ถ้าเกิดออกมาปุ๊บ มันมีความชัดเจน แล้วก็รัฐบาลประเมินแล้ว อาจจะไม่ต้องศึกษาก็ได้ ถ้าเลิกเลยได้ก็อาจจะเลิกโดยคณะรัฐมนตรีก็ได้เพราะอำนาจการเลิก เอ็ม โอ ยู อยู่ที่คณะรัฐมนตรีเพียงแต่ว่าเราต้องการให้ประชาชน มีส่วนร่วม